ไอ้สิ่งที่เราค้นหานะมันเป็นสิ่งเท็จ แล้วพยายามจะทำให้สังคมเนี่ยเชื่อว่า ไม่ว่าศาลจะพิพากษาทางใด
ค่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อถือทางนั้น
อ่า
อันนี้คือการจูงใจให้สังคมเชื่ออย่างเงี้ยละเมิด
ค่ะ
อำนาจศาลเพราะว่าพิพากษาแล้วว่าประมาทสังคมก็ไม่เชื่อสังคมเชื่อว่าตายจริงแต่ถ้าพยานหลักฐานที่มีอยู่นั้นมันเป็นความจริง
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะไม่ละเมิด แต่เมื่อไรที่ทำให้เชื่อว่าเขาถูกฆาตกรรม
ค่ะ
แล้วไม่มีพยานหลักฐานที่แท้จริงอันนี้โดนละเมิด แต่ถ้ามีพยานหลักฐานที่แท้จริงว่าเป็นการฆาตกรรมจริงๆอันนี้ไม่โดนละเมิด
อ่า
ครับเพราะคุณกำลังจะทำให้สังคมเชื่อว่าสิ่งที่พิพากษาไม่ว่าจะยกฟ้องหรือลงโทษฐานประมาทเนี่ย มันไม่เป็นความจริงทั้งนั้นอันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงครับก้ำกึ่งครับ
ค่ะ คือทั้งสองท่านคิดว่าเหตุการณ์ที่ทั้งฝั่งอาจารย์ปานเทพแล้วก็คุณหมอธวัชชัยร่วมมือกับอีกหลายต่อหลายฝ่ายเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมครั้งนี้จะสามารถขับเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขระบบยุติธรรมของไทยได้ไหมคะ
ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะ
ค่ะ
ถ้ามันชัดเจนว่ามีการปฏิบัติชอบมีการทำหลักฐานนู่นนี่ชัดเจนนะ
อืม
เปลี่ยนได้ครับ
อืม
มันจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่เลย
อืม
ความจริงมันมีหลายคดีที่ผิดเพี้ยนอยู่แล้วแต่มันไม่มีคนสนใจเท่าคดีแตงโมพอคดีแตงโมมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการสอบสวนแม้ทั้งพิสูจน์หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชเนี่ยต้องมาอยู่กับตำรวจ ถ้าอยู่มันก็อันตรายแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่าอ่า
ผบ.ตร.เขาสั่งได้
ค่ะ
อันนี้เขาสั่งกลับมานี่แล้วจะคิดไปถึงว่าเอ้ยหมอนี่ก็มันก็ต้องคุยได้นะ
ค่ะ
จะเอาแบบไหน ประมาณนั้นหรือเปล่า
อ่าฮะ
ถูกไหมแต่ถ้าคุณไปอยู่อีกส่วนหนึ่งอยู่กระทรวงยุติธรรมอยู่สาธารณสุขไป
อืม
ก็ทางคนสอบสวนก็จะไม่มีอำนาจเข้าไป
ค่ะ
บังคับเขาดูแลเขา
อืม
อะไรเงี้ยมันก็ดีกว่า
ค่ะ
คือเรื่องนี้มันเป็นปัญหามานานอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะคดีแตงโมหรอกครับ
ค่ะ
คดีแตงโมเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะรูปธรรมของความวุ่นวายที่สุด3 ปียังไม่รู้ความจริงเป็นยังไงยังงงอยู่เลย
แล้วอาจารย์น้ำแท้มองยังไงคะ
ผมมองว่าอาจจะอย่างเก่งก็ได้แค่เปลี่ยนคดีนี้
อืม
แต่เชิงเปลี่ยนระบบเรามีตัวอย่างมากมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ
อืม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราอาจจะต้องมาคุยเรื่องคดีอื่นกัน
คดีแตงไทย
ล้มเหลวเหลวแหลกเหลวแหลกแบบเดิมครับ
ค่ะ
สังคมก็ ผมก็งงว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเกิดความผิดพลาดนิดเดียวนะครับเรื่องเดียวเนี่ยเขาถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วจะต้องหาทางแก้ไขเลย
อ่ะจริง
แต่ประเทศไทยเจ็บแล้วทนครับ
<laughs> เราทนมาเยอะมากเลยนะ
เจ็บแล้วจำเป็นคน
ค่ะ
ครับ แต่นี่เจ็บแล้วไม่จำ
เจ็บทำไมจับ
คือสังคมคือผู้มีอำนาจอ่ะ
อาจารย์
ไม่ยอมจำ
คนไทยอดทน
ว่า
เราไม่ได้ทนหรือเราต้องจำยอมที่จะทนหรือเปล่า กับกระบวนการยุติธรรมหลายต่อหลายอย่างที่แบบหลักฐานก็เห็นเห็นน่ะ
ขยี้สิ
ใช่ไหม
เราไม่ควรทนครับเราควรจะขอให้รื้อระบบ
คุณบุ๋ม ขยี้
อืม
ครับ
อ่ะ
นี่คุณบุ๋มนิด
ค่ะ
คือ อันนี้จะจบได้ด้วยการที่ตลเนี่ยรองผบ.ตรผบ.ตรเนี่ยพิสูจน์หลักฐานมานั่งชี้แจงเลยว่าไอ้ชุดที่ไปทดสอบทดลองตกท้ายเรือกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
เอา
หรือยังไงหรือยังไง
ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ก็แถลงให้คนเข้ามาเชื่อทางคุณเวลานี้คนเขาไม่เชื่อคุณ
อ่า ค่ะ
คุณพูดไปเขาไม่เชื่อแล้วนะ
ไม่รู้แหละว่ากระบวนการยุติธรรมจะสร้างความน่าเชื่อถือได้อีกมากน้อยแค่ไหน หรือประชาชนต้องมานั่งพิสูจน์กันเองแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า เรื่องนี้เราต้องติดตามกันต่อไปนะคะ